สองโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อเก้า
สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อเก้าแต่องค์ แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอมีที่ไหนเดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า
โอเค ข้อเนี้ยจะให้รู้ดีจริงๆเลยต้องเริ่มแต่ข้อเจ็ด นะ และเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกินไป
ใช่
เนื่องจากการที่เห็นการสำแดงมากมายนั้นอาจารย์เปาโลบอกโอ้โหพระเจ้าใช้เขาเยอะเหลือเกิน นะแล้วพระเจ้าแสดงอัศจรรย์กับเขาเยอะเหลือเกิน และงานที่เขาทำอยู่นะก็มีประสบการณ์กับพระวิญญาณเยอะเหลือเกินนะไม่ต้องไปลงรายละเอียดว่าอะไรบ้างนะทั้งรักษาโรคเอ่ยคนตายฟื้นเอ่ยอะไรเอ่ยสารพัดเอ่ยแคล้วคลาดเอ่ยต่างๆนานานะทั้งสำแดงทั้งสอนพระคัมภีร์ทั้งสารพัดโอเคไหมนะ นะ ธรรมดา เจอใครก็ต้องอวดใช่ไหม
อืม
แม่พระเจ้ามาสำแดงแต่อาจารย์เปาโลว่าเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัว ยกตัวหมายถึงว่าลืมตัวหรืออวดตัว
อืมอวดตัว
เห็นไหมขีดเส้น นะยกตัว ยกตัวในที่นี้ตรงข้ามกับที่เมื่อกี้อ่านคืออ่อนแอ
อืม อ๋อ
หรือไม่อวดตัว เห็นไหม พี่ถึงบอกไงว่าเวลาเกิดปัญหาเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยนะให้หยุดและพิจารณาดูว่าข้าพลาดตรงไหน แม้กระทั่งคุณเป็นคนแบ่งปันพระคัมภีร์สอนพระคัมภีร์ถ้าคุณมาโอ้โหกูโคตรเก่งเลยแม่งก็ตีก็เหมือนเดี๋ยวเรื่องมาเดี๋ยวเรื่องมา
อืมใช่
เดี๋ยวเรื่องมา
อืมจริงๆ
ใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระเจ้ารักเรา
ใช่
นะพระองค์ถึงอนุญาตไงเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกินเกินไปเนื่องจากเห็นการสำแดงมากมายนั้นก็ทรงให้หนามใหญ่ในเนื้อของข้าพเจ้า พี่บอกแล้วว่าไอ้หนามเนี่ยอยู่ในเนื้อเนี่ยนะนะไม่ต้องไปแปลมันวุ่นวายหรอกคุณจินตนาการว่าถ้าคุณไปโดนหนามตำอ่ะ
อืม
แคะเท่าไหร่ก็แคะไม่ออกอ่ะ รำคาญไหมแค่หนามเล็กกระติดเดียวรำคาญรำคาญ นะแล้วก้างปลาเล็กๆติดคอดิโอ้ยรำคาญรำคาญก็เหมือนกับหนามหนามเหมือนกัน
อืมทรมานมาก
แล้วถ้าอันใหญ่เนี่ยโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่เลยกลืนน้ำลายอึกกึกเห็นไหม นะ พระองค์จึงอนุญาตให้ปัญหาเข้ามาในชีวิตเรา หนามคือปัญหาชีวิต นะ หนามนั้นเป็นทูตของซาตานคอยทุบตีข้าพเจ้า เห็นไหม แสดงว่าปัญหาไม่ได้มาจากพระเจ้าปัญหามาจากเรา เพราะอะไรมารมันพยายามจ้องจะเล่นงานเราอยู่ตลอดเวลา เห็นไหม นะ เหมือนเนี่ยนะโยบก็ใช่ไหม มารก็จ้องเล่นงานตลอดเวลาใช่ไหม
อืม
เห็นไหมโอเคนะ เพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกินไป เห็นไหม หมายถึงยกตัวปั๊บมีปัญหามาปั๊บกูไม่เก่งจริงนี่หว่าเสร็จแล้วกูเห็นไหม
อืม
โอ้โหข้างนู้นข้างงี้ปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่มาเอาแล้วนะ ป่วยซะแล้วเศร้าซะแล้ว นะหดหู่แล้วกลายเป็นว่าข้าไม่แน่จริงแล้วเห็นไหมโอเคนะ นะเพราะบางคนไปวางมือรักษาโรคคนนั้นก็หายคนนี้ก็หายคนนี้โอ้โหข้าเก่งข้าแน่สารพัด พอตัวเองเป็นขึ้นมาเองวางตัวเองกี่ทีก็ไม่หาย เห็นไหมโอเคนะเรื่องหนามใหญ่นั้นข้าพเจ้าวิงวอน องค์พระผู้เป็นเจ้าถึงสามครั้ง หมายถึงอะไรปัญหานั้นน่ะเกิดขึ้นในชีวิตข้าขอพระเจ้าแล้วขอพระเจ้าอีกถึงสามครั้งแปลง่ายๆอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกพระเจ้าก็ไม่อนุญาต เห็นไหมเชื่อยัง อธิษฐานให้ตายก็ไม่ได้ เพราะอะไรเป็นไปตามเงื่อนไข ตามเฉลยบทที่สามสิบใช่ไหมตามเป็นเป็นไปตามเงื่อนไขเพราะเราตั้งต้นไม้หรือ หรือคำชีวิต
อ๋อสิ่งร้ายสิ่งดีไว้
นะ และสิ่งดี กับสิ่งร้ายและคำและคำแช่ง และเออหรือความตายไว้เห็นไหมเป็นไปตามนั้น นะ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า นะพระพระเยซูคุยกับบอกกับอาจารย์เปาโลว่าการที่มีคุณของเราแก่เจ้าก็พอแล้วหมายถึงว่าพระเยซูบอกว่าพระองค์มาสิ้นพระชนครั้งเดียวเพื่อให้บัญญัติใหม่แก่เจ้าพอแล้ว เงื่อนไขเจ้าอยู่ในบัญญัติ จบเลยหนามหายไปเลยปัญหาเมื่อไหร่ถ้าจะเดินออกนอกบัญญัติหนามมันโผล่เลยแค่นั้นแหละพระองค์บอกเราพระองค์ทำได้ทำดีที่สุดแล้วทำได้แค่นี้แหละ จากที่เจ้าอยู่ใต้บัญญัติทั้งหมดเลยมีสิทธิ์เจ้าจะออกจากบัญญัติได้ เห็นไหม เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน เดชของเราก็มีฤทธิ์เต็มขนาดที่นั่นแปลว่าถ้าข้าพเจ้าเป็นคนอ่อนแออ่อนแอหมายถึงว่าไม่พึ่งเนื้อหนังไม่พึ่งศักยภาพตัวเองหรือว่าเป็นคนที่ไม่ยกตัวอวดตัวพระสุริทีถ้าข้าพเจ้ามีพระวิญญาณแต่ข้าพเจ้าไม่มีเนื้อหนัง อวดตัวยกตัวคือผลของเนื้อหนัง อ่อนแอก็คือผลพระวิญญาณ แล้วถ้าโยงคำว่าอ่อนแอนี้ไปนะเดี๋ยวจะให้ดูนะ เพื่อเตือนความจำอดีตอีกครั้งหนึ่งจะรู้ว่าอ่อนแอนี่แหละคือผลพระวิญญาณ หรือคือไม่มีเนื้อหนังนะถ้าคุณเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่เดชของ ฤทธิเดชก็มีขึ้นเต็มขนาดที่นั่นไม่มีขาดหย่อนเลยฤทธิเดชนั้นนะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยที่จะไม่หลุดไปจากชีวิตคุณ นะ เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า เพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในข้าพเจ้า
อืม
เห็นไหมสรุปแล้วกูไม่อวดดีกว่า กูเลิกเลยไม่อวดไม่เก่งข้าไม่เก่ง นะข้าข้าข้าไม่อวดเห็นไหมข้าไม่แน่เห็นไหมอ่ะแล้วมาดูว่าอ่อนแอในที่นี้เล็งถึงตรงข้ามกับคำว่ายกตัวพี่บอกยกตัวคือผลเนื้อหนังอ่อนแอคือผลวิญญาณมันขยายความไปตรงไหนดูนะ เปิดดู หน้าแผ่นซ้ายมือ แผ่นซ้ายมือ
ค่ะ
เอาเพื่อไม่ให้เสียเวลามากอ่านข้อสิบแปดอ้อมอ่าน
เพราะเมื่อหลายคนเคยอวดตามโลกียวิสัยข้าพเจ้าก็จะอวดบ้าง
เห็นไหม เห็นไหมอาจารย์เปาโลบอกเมื่อทุกคนเคยอวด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 ข้ากูข้าขออวดบ้างวะ อาจารย์เปาโลข้าอวดบ้างอวดว่าอะไรอาเชิญอ่าน
เพราะว่าการที่ท่านทนฟังคนเขลาพูดด้วยความยินดีนั้น น่าจะเป็นเพราะท่านช่างฉลาดเสียนี่กระไร
อ่ะหยุดอาจารย์บอกแม่พวกเองคริสเตียนพวกเองนี่ชอบฟังไอ้คนโง่ๆพูดนะฟังคนคนโง่สอนนะแหมพวกเองนี่ฉลาดเหลือเกินนะเห็นไหมโอเคนะถ้าเป็นมีปัญญาอ่ะอ่านต่อข้อยี่สิบ
โน้ตเน็ต เพราะท่านทนเอา ถ้ามีผู้ทำให้ท่านไปเป็นทาส
หยุด เพราะท่านทนเอา แหมอาจารย์เปาโลชมว่าเองฉลาดและเองอดทนอีกนะอดทนฟังเขาสอนฟังเขาอบรมมาอยู่ได้เห็นไหม อ่าเพราะท่านทนเอาต่อไป
ถ้ามีผู้ทำให้ท่านไปเป็นทาส
หยุดเห็นไหมไอ้คนสอนเนี่ยมาสอนให้เองเป็นทาส อ่าน
ถ้ามีผู้เอาท่านเป็นเหยื่อ ถ้ามีผู้เอาเปรียบท่าน
หยุดไหมพวกนี้เอาท่านเป็นเหยื่อ นะเอาเปรียบทุนอ่านต่อ
ถ้ามีผู้ยกตัวเองเป็นใหญ่ ถ้ามีผู้ตบหน้าท่าน
เห็นไหม ถ้ามีคนยกตัวเองเป็นใหญ่เห็นไหมหมายถึงผู้นำละ นะผู้สอนละ ถ้ามีผู้ตบหน้าท่าน เห็นไหมหมายถึงว่าเหยียดหยามท่านซะด้วยซ้ำไป เห็นไหม ทำลายเกียรติท่านซะด้วยซ้ำไปเขามาตบหน้าเนี่ย ข้อยี่สิบเอ็ดหัวใจแล้วนะฟัง
ข้าพเจ้าต้องพูดด้วยความละอายว่าเราอ่อนแอเกินไปในเรื่องนี้
เห็นไหมอาจารย์เปาโลบอกข้าพเจ้าอ่อนแอเหลือเกินไปในเรื่องนี้หมายถึงว่าอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเอาเปรียบเช่าไม่เป็นข้าพเจ้าเอาท่านมาเป็นทาสไม่เป็นข้าพเจ้านะสอนมั่วๆไม่เป็นหรือข้าพเจ้าเออจะยกตัวเป็นใหญ่กว่าพวกท่านก็ไม่เป็นข้าพเจ้าตบหน้าท่านก็ไม่เป็นนี่คือความอ่อนแอข้าพเจ้าเมื่อไรข้าพเจ้าอ่อนแอฤทธิ์เดชของข้าพเจ้าก็มีเต็มที่ในข้าพเจ้า โอเคยังนะเอาคร่าวๆแค่นี้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องโยงไปหนึ่งโคโรมบทที่สิบหกนะจงเชี่ยวชาญในการดีและทึ่มในการชั่ว
เออที่มีการชั่ว
นะมันจะสอดคล้องกันหมดเลย อ่ะโอเคต่อไป